สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมา ดูคุณพ่อฉีดซิลิคอนนะคะ ขวดซิลิคอนก็จะเป็นแบบโถใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พร้อมเครื่องนี้ด้วยนะคะ เราก็จะมาลองฉีดดูนะคะว่าดีแค่ไหนนะคะ อันนี้คือดีมากเลยนะคะ ฉีดแล้วข้าวดีแล้วก็ข้าวมีสุขภาพด้วยค่ะ
โอเคโอเคโอ้ขอบคุณครับ ครับก็สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้เราก็ จะมาฉีดกรดซิลิคอนนะครับทดลองในแปลงนาของเสี่ยนิวนะครับ
เสียนิว
อยู่ที่ อำเภออรัญญประเทศนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับต้อง นี่ครับเจ้าของแปลงก่อนครับ
เจ้าของแปลงอยู่นี่ค่ะ แล้วก็สองคนค่ะเจ้าของ
สวัสดีครับ หัวหน้านิว
สวัสดีครับ
ครับ นิวแปลงแปลงแปลงข้าวนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่าถ้าผมจำไม่ผิดก็จะประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน ตอนนี้เดี๋ยวมาทดลองใช้กรดซิลิคอนนะครับเนาะแปลงนี้เป็นแปลงทดลองนะครับเดี๋ยวร่วมทดลองมาด้วยกันนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะรายงานผลการทดลอง เป็นลำดับลำดับนะครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เสี่ยนิวจะเริ่มฉีดเองเลยนะเดี๋ยวผสมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผสมมาเรียบร้อยแล้วครับ
คืออัตราการใช้เนี่ยเราจะใช้ หนึ่งลิตรเนี่ยเราฉีดได้สามไร่นะครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็จะเริ่มฉีดนะครับโอเคเดี๋ยวเสี่ยนิวเริ่มฉีดเลยครับ
ครับ
อันนั้นมีอะไรจะพูดไหมครับตัวเล็กนั่นน่ะ
จะยก ซิลิคอน
กรด
ให้
ซิลิคอน
ซิลิคอน
แทนด้วยอันนี้นะ
ค่ะ คนตอนนี้แล้วก็กำลังจะฉีดนะคะฉีดแล้วค่ะเริ่มฉีดแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มฉีดแล้วนะคะทุกคนดูค่ะตอนนี้ก็เขากำลังจะเริ่มฉีดแล้วค่ะ
อ๋อเดี๋ยวว่าเนี่ย
ฉีดแล้วค่ะ นี่ค่ะฉีดได้ไกลมากที่สุดเลยค่ะดูค่ะ ทุกคนดูค่ะ ทุกคนพ่อแม่พี่น้องดูค่ะ ทุกคนฉีดได้ไกลมากเลยค่ะ
โอ้โหพิธีกรภาคสนามเราวันนี้เด็กหญิงเข้าฟ่างนะครับ
ค่ะก็ยินดีที่ได้รู้จักพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เอ้ยเก่งจัง จะได้กันตรงนี้แหละ ไหนขวดซิลิคอนเป็นยังไงลูก
เป็นอย่างนี้ค่ะขวดซิลิคอนค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ
หันหันมาให้กล้องดูสิ อันนี้ข้าวข้างหลังตอนนี้เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวหลังฉีดจะมามาดูอีกทีหนึ่งเนาะ
ค่ะตอนนี้ก็กำลังจะฉีดอยู่นะคะนี่ค่ะสภาพข้าวก็จะสวยงามแบบนี้อยู่นะคะ
อ่าแต่พอฉีดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยขนาดไหนเนาะหลังจากฉีดแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาคอยดูนะคะว่า
โอเค
ขวดขวดซิลิคอนนั้นเนี่ยจะดีแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
ลองดูนะคะว่าจะสวยหรือไม่สวยนะคะ
ครับ ตอนนี้เราก็กำลังฉีดอยู่นะครับ
อันนี้คือ ใช่ค่ะ
อ่าไหนเดี๋ยวปิดคลิปให้หน่อย ปิดคลิปแล้วเสร็จแล้ว ก็ฝากหน่อยดิว่าซิลิคอนเนี่ย ดียังไงอยากให้คนอื่นเขาลองใช้ไหม คนอื่นที่อยากปลูกข้าวเนี่ยลองใช้เหมือนพ่อเราเนี่ย
อย่าให้ใช้ค่ะ ใครใครอยากใช้นะคะก็หาก็ซื้อตัวนี้ได้นะคะซิลิคอนนะคะ
มาติดต่อที่หนูได้เลยแถวเนี้ย
มาติดต่อให้หนูได้เลยนะคะแถวนี้นะคะ
บอกพ่อหนูได้เลย
บอกพ่อหนูได้เลยค่ะ
<laughs> หรือติด
นี่นะคะใช้ดีมากเลยนะคะ
อืม
ใช้ดีแบบข้าวสวยมีสุขภาพค่ะแบบมีกิจกรรมแบบที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้แหละค่ะ ที่ดีที่ใช้กับข้าวที่ทำข้าวสวยนะคะ
ฝากช่องหน่อย เปิ้ลซิลิคอน
ฝากช่อง
ช่องเปิ้ลซิลิคอน
ช่องเปิ้ลซิลิคอนค่ะ
ติดตามหน่อยนะคะ
ติดตามหน่อยนะคะอันนี้คือหลานเองนะคะหลานหลาน
<laughs> เก่ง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 
ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาแล้วพ่อก็เข้ามาอีกไปอีกไร่หนึ่งนะคะ ตามตามมาเลยตากล้องเดินตามมา
ได้ครับได้ครับ
นี่นะคะตากล้องตากล้องเดินมา ตอนนี้ก็กำลังจะฉีดอยู่นะคะ ก็กำลังจะฉีดอยู่นะคะตอนนี้คือไร่นาที่สองนะคะหวังว่าต้นตาลนะคะมันไม่ออกเลยนะคะต้นตาลอยู่ตรงนั้นนะคะ กว่ามันจะได้ต้นตาลนะคะทุกคนต้นตาล
วันนี้นะครับก็มาเจอพิธีกรภาคสนามนะครับ ตัวเล็กเก่งมากนะครับ ลูกของ น้องนิวนะครับ นาแปลงนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ อำเภออรัญญประเทศนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ฉีดไปแล้วนะครับ อีกไม่เกินยี่สิบวันเนี่ย
หลังจาก
เราจะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องข้าวฟ่าง
ค่ะ
คราวนี้คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะข้าวฟ่างค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวยังไม่ถึงสามไร่เลยเนี่ยเยอะเหรอ ตอนนี้นะคะก็
อ่าไหนจะอะไรอีก
ขวดซิลิคอนนะคะถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาเลยนะคะ
ที่
ช่อง
เปิ้ลซิลิคอน
เปิ้ลซิลิคอนนะคะ อยู่ที่อรัญญประเทศนะคะทุกคน
ค่ะ สระแก้ว
สระแก้วค่ะ
ค่ะ
เออก็ ก็ให้ดูบ้างนะคะว่าขวดซิลิคอนนี้ดีมากเท่าไหร่นะคะ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ <laughs> สุดยอดสุดยอดครับ โอ้โหวันนี้ผมก็มาเจอพิธีกรภาคสนามที่เก่งมากนะครับแต่ก็คลิปนี้เราก็ขอจบแค่นี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามฝาก กดติดตามช่องเปิ้ลซิลิคอนด้วยนะครับสวัสดีครับ